ฉะนั้นอันต่อมาก็คือการพรมจมบนสูบนบนเทศเอาบวชเข้ามาอย่าขีดฆ่าโดยเฉพาะกิจวัตรก็คือการบิณฑบาตตื่นดึกลุกเศร้าไพระสูตรมนต์ปัตตาห์กอญบิณฑบาตเป็นกิจวัตรแล้วกทรัทองบนสูบนบนเทศอะมันได้มนหนอยมบนใหญ่มนกลาง ความดังเทพแบบบัวหาปหนปัญญาบารมีอุณสวีสัย,ยันทนุนทิพมลคาถาสิ่งเหล่านี้เขาต้องทองต้องเฮ็ดให้มันได้ให้สมกว่าเขาเป็นภาพเป็นจัวแท้ๆมันจึงจะคัดเก่าตนเองได้นะสิ่งเหล่านี้เขาต้องมีต้องกระทำต้องฝืนกิเลสมันเบาบ่อยเฮ็ดกับเฮ็ดทางที่มันถึงทางที่มันต้อ มันยังนอนก็นต้องลุกหอายมันลุกหอายมันไปเป็นธรรบาปันตาลก่อนอยู่จิจวัญณของเรากระบวนการศึกษาทั้งโลกก็ต้องมันเฮียนวิชาคณิตศาสตร์ภาษาลาวฟิสิกส์เคมีและภาษาโดยเฉพาะภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษชิงน้่งนี้เราต้องศึกษามันด่วมักภาษาจีนกาเฮียนเอา ให้เขามีจุดเด่นเก่งในเรื่องไหนเรื่องหนึ่งนี้มันเสี่ยวซานเก่งที่สุดโมเมนต์ว่าเห็นอันไรก็พอแปะแปะบางๆเรมีมานาอดทนบรมีความภาคเพียรในการเหตุการณ์ทระทั่น,น,นแล้วเหตุใดกับพ่อจเริ่มดงฉันดูฉันชีวิตของเขาหนะังบวชเข้ามาและอุทิศให้พุพทธศาสนาให้พระพุทธศาสนานะเขาต้องต้องเหตุให้เต็มที ไปให้มันสุดพุ่นให้มันเถอะเอาเกินเป็นคนโชคดีที่สุดนะได้มาบวชในพุทธศาสนาบางคนนะเขาอยากบ,บวชแี่ก็ได้บวชแต่ว่าเฮามันโชคดีแล้วที่ได้บวชนะฉันต้องใช้ชีวิตอันโชคดีของเฮานี่ให้มีคุ้นขาให้มันดี ให้มันสมกับการได้บวชในพระพุทธศาสนาสมกับซื่อว่าเป็นจัวเป็นแนงเป็นผะสงก็จัาชีวิตจึงจะมีคุณค่าพ่อแม่จึงจะได้บุญการว่าน้ำหยากโยงคือการนนเนี่ยมเกี่ยวมาวเราเรยกิริยาบารณะในการว่าคัว่าน้ำหยโยงเขาเขาเป็นจัวเขามีสินทิบยาัโยมัก็มีสิน,สน,สนหา้าให้ฉันการว่า เขาต้องสาธุเมนแล้วสาธุเจริญพรบ้โดยเลยกูเท่ากูแกก็ตามเท่าลังคดลังกองอายุทะเลปีก็ตามว่าน้ำเขาว่าน้ำเพลินเรานั่นตรงมีแต่สาธุเมนแล้วเจริญพรเขาดูโดยกับเขาเขา่าโดยเขาใส่แต่กับจวเน้นกันเองกูที่มีศีลเสมอการและกูบาอาจารย์ เทารานุเทระทั้าทางหลายโดยคอยิเวลาวราบวชครูบาอาจารย์น้เมืองขึ้นพงนี่ต้องบอกอย่างชัดว่านมูนักูดโดยใจว่านันไม่ออกห้ามเด็ดขาดห้ามโด้วยเพราะเขาเอาศีลเป็นลักศีลเป็นไงศีลประเสริฐศีลังโลกเกอนุตตโรศีลนั้นลักประเสริฐที่สุดในโลก เป็นยังไงที่สุดในโลกฉะนั้นต้องถือศีลเป็นลักเขบนธรรมะแล้วไปคาบพ,พ่อกรบโบได้คาบแม่กรบโบได้แม่ยอมเพิ่นให้คำนิดเนาแต่ตอนนี้เขาเป็นลูกของพระภูมิพระผาเจ้ามีศีลสิบป,ประกาศแม่เขาพ่อเขามีแต่ศีลห้าถ้าเขาไปคาบเพิ่นกะซ้ำเขาสุกเพิ่นลงนรกเขาพิชศีลเพิ่นเป็นบ่าซ้ำว่าสุกเพิ่นลงท่วนลงนรกเลย เอาไปคาบตีนคาบตีนพอตีนไหมเลิศในเวลาโอกาสทบาไมบีไม่ก็อวยพรซื่อ่บมบนเซวการกาตนโกตเวทีเันซิมีในการแสดงออกด้วยการคาดอย่างเดียวเขาต้องเบิ้งว่าสถานะเขาป็นหย่างตอนนี้เขาป็นหย่างเขาต้องเข้าใจเช่นถ้าว่าเข้าใจเช่นก็ไปคาบเป็นมั่วมัง พิทำพิดวินัยพ่อแม่ก็เป็นบาปโดยที่บ่หู้ตัวเขาบ่หู้อยู่แล้วเจ้เขาของมาไปเห็นให้เขาเห็นเขาก็คิดว่ามันคือย่นโยมครับการโดยให้กันบางคนเ็าโดยเพราะเป็นความสุภาพผู้เมนเจจสมาสุภาพอย่างตอนนี้สถานะเจ้าคือเ็าคือพระคือสงคือสมณีนสาธุไม่ออกนั่นหลักคือสุภาพสุด จะรื่อพรสไม่ออกนั่นแหละสุภาพซุดแมนแล้วไม่ออกสุภาพสุดดีสุดถือต้องสุดทำทำวินัยและไม่ออกกับ่บาพ่อเป็นคนดีนั้งสองาปก็ต้องเหตุต้องกระทันเอาเป็นพระเป็นโัวคือแวนแย่งให้เขาเห็นให้เขาเบิ่งเห็นให้เขาเห็นเป็นผู้นำของเขาไม่นช่ให้เขานำฮาบางอันเขาโบกหูเออเขาว่าเขาเขาฟังกับปั๊บกง แต่ส่วนหลายคนนี่แหละคือเป็นเวรเนี้ให้เขาเขาศึกษามาทำคำสั่งสอนเนี่ยมันต้องมั่นคงมั่นแกนเทียมแท้ในธรรมในวินัยของเขาในคำสอนของพระภูมิบริบาลจักรแต่ถ้าเขายังเปรไปน้ำเขาอยู่กับตางคดกับภาคตะลุกนรกพิษไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ไปซ้ำชุกเมงพอลงนรก โดยนั้นไม่ออกเขาจะเป็นบาปสร้างบาปไม่ไม่ออกเขาเจ้าของก็าผิดศีลผิดธรรมเนี่ยเขาผิดเี้ยนไปหมดเป็นวัฒานธรรมมันผิดซืสืๆกันไปก็เ็นให้คนรุ่นหลังเกิดใหม่ยังรุ่นขึ้นมาต่มาสิ่งนี่คือก็เ็ะซืสืๆกันไปเขาแหมาเลยบส่นโบวบนำธรรมนำมีในเลยมีแต่อความถืกใจความพอใจ ของสนไฟก็คือไฟโยนเนตผาสสมแล้วก็ไฟออกตุนยันโยมถึกใจแล้วก็บอกโบไดโสนทำวินัยอันนั้นบบได้บเฮธดบปฏิบัติเฮาเฮาต้องเอาทํามเอาวินัยเป็นมาตรฐานแ่ที่คือแบบที่บอกก่อนหน้าอย่าไปเอาความทึกใจพราะเฮาทั้งหลายยังพากันเป็นบุตุชนอยู่ แต่การความคิดและความรู้สึกของเขายังเจือปนไปด้วยกิเลสเจตหว่าไม่เอาราทําคําสั่งสอนของพระปุรีว่าห่เจ้าว่าทำวินัยของเปิดเป็นลักเป็นมาตรฐานในการปฏิบัติในการอบรมชีวิตของตนเองเขาเป็นผู้ที่ยังอยู่ในต้องต้องต้องศึกษาต้องมั่นเพียรในการศึกษาทำเพียรนะอนี้คือเป็นว่าเฝ้าบัวแล้วเฝ้าสิเฝ้าสิ ันเฝ้าบัวเมียเราเฝ้าป้าทั้งครอบครัวเขาคือการป้าทิพพฤติกรรมที่มักดิ้นมักเที่ยวมักกินมักดื่มพอออกกันเล้เที่ยวกันคือไม่ออกคือกันเวลามีขอมีครัวแล้วแต่งงานแล้วต้องป้าทิพมีสายที่เอาแก้ใจเอาแก้ใจตนเองต้องทิพจึงจะอยู่ร่วมกันได้เทางอย่างโยมของบริเวณวัดป้าให้ยาห้างเนี่ย ที่พันว่าเอาคำหัวหากระหน่ำพาพฝ่าวัวเมียเราฝ่าปาคือปลาทิ้งนิสัยตะนีเนี่ยแม่นว่าทิ้นิสัยที่มันเอาใจใจปลาสิ้นนิสัยที่มันโกรธยังห้ายเขียดสังเป็นแค่ตัวทิมงไปมัดเราเนั้นนิสัยที่มันจะไปดิ้นไปเที่ยวเตะเฮฮาแย่งกันคำกันคืนลิ้นเบี้ยดแยบไพ่วิสังต่างๆดื่มเหล้าเมาสุราต่างๆทิ้งมันไป แล้วกับมาสร้างขอบสร้างขัตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นไปอันนั้นคือทั้งคำว่าเขาจึงว่าฟาปะโมเมนว่าให้ปะให้ยาห้ามกันอันนี้คือคำสอนของคนบัวห้างที่เขาแฝงทำไว้นันเป็นเขาเอื่นว่าคำพังเพยบอกคำที่เ้าสอนคอกันอขงคนบัวห้างเขา จึงม mm. so ันส่นไปด้วยนะด้วยธรรมถ้าห้องผู้ว่าเข้าใจเลยแท้นำมาประพฤติปฏิบัติได้นำมาบอกมาสอนกันได้ก็เป็นประโยชน์เป็นคุณอันนี้แหละคือชีวิตของมนุษย์โยมก็มีปัญหาพอโยมเขาบอกว่าสะส์สมณีเท่าก็มีปัญญาปัญหาพอเขา มีบางคนสิกขาล่าเพศไปย่อนอย่างย่อนความเกียดข้านมาศึกษา่าทำวินัยบกบุญปฏิบัติในธรรมวินัยเนี่มันห่อนผ้าเหลืองนะแต่ทำเมื่อใดที่เฮามีศีลบริสุทธิ์อยู่พิษในเล็กน้น่อยนมันก็ญามันธรรมดาของคนเนาะพิษอ้จก็แก้ไขแต่บริวารพิษจะใช้พิษเรื่อยๆเฮ้พิษแก้ไขแล้วบกกลับไปเห็นอีกพัฒนาตนเองทักษาสีตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปถ้าศีลบริสุทธิ์ จ่างกับบยักษศิษ์แต่คนที่ศิษ์ส่วนหลายมันเป็นศีลบบริสุทธิ์พิษธรรมพิษศีลเลยยักษศิษย์มันห่อหนวดปลาเหลืองนั่นนะนะในเช่นึงให้เนาพ่ากันพอหึดปฏิบัติตั้งจิตตั้งใจไว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาศึกษาธรรมยานเน้นทางธรรมทางโลกให้เป็นพอ ห้าสิบห้าสิบก็ได้เรือเจ็ดสิบสามสิบก็ได้แต่ว่าป่วยยังม่แน,นยย่ใจเจ้าของก็ห้าสิบห้าสิบก็ดีศึกษาไหว้หลบทั้งทั้งโลกและทั้งตามใจเหตุให้เฮาเป็นภูมิสติปัญญาแก่กัเหตุในชีวิตในการต้องขึ้นลมปจันของเฮาบ่อสูญเปล่าบมเป็นบามีแต่บุญมีแต่กุศลที่จะเพิ่มพูนขึ้นไป เ้าอุทิศหาบหาเมอุทิศหายาที่พิงก็ได้บุญได้บุญสุนยิ่งขึ้นไปย้อนเฮาหนี้ล่ประพฤตปฏิบัติดีหักษาศีลองตเวเองดีกิจวัตรก็เห็นได้การบินทบาทปัตตายปัญญูแท้ผมแท้ขี้วตัดเล็บโอรบัตรพัดถูหางกายสักผ้าคุ้มอัศบงให้สะอาด คุณภาคเป็นปริมณฑลสิ่งเรานั่นละคือศีลคือธรรมสิ่งเรานั่งละคือการปฏิบัติธรรมจึงหมาให้พากันตังนต้งจิตตั้งใจเด้อยมีแต่ความตั้งมั่นนั่นแหละอยู่ในศีลในธรรมอันพื่นอันใดยามัน่นการรัพติบัติถ้าเมาได้เป็นเน่าทานใหญ่ขึ้นไปก็ให้หยึดมั่นในธรรม,ม,มในวินัยไว้ เทศนาให้มันถึงสีถึงธรรมโมเมนตเทศนาให้ถึงใจคนเอาธรรมเอาวินัยเป็นมาตรฐานธรรมนุษย์ทรงกฎหมายบังนันเป็นมาตรฐานในการรักชีวิต